Marketing Lunch ใน อี พี นี้นะคะ จะพาทุกท่านเนี่ยไปส่องโอกาสใหญ่นะคะ ของตลาดขนมขบเคี้ยว ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ มีมูลค่าตลาดเติบโตทะลุแสนล้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบรับประทานขนมหรือทานของว่างนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้ข้อมูลจาก Euromonitor นะคะ ระบุชัดเจนว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ ตลาดค้าปลีกของสแน็คทั่วโลกนะคะ โตมากๆเลยค่ะ มีมูลค่ารวมกว่า หกแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูเป็นการเติบโตค่ะปี สองห้าหกสี่ ถึง สองห้าหกหก นะคะ โตอยู่ที่ประมาณร้อยละ ห้าจุดสี่ ต่อปีนะคะ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้ถ้ามาแบ่งเป็นประเภทนะคะ สินค้าที่โตมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ สัดส่วนที่เยอะที่สุดเนี่ย เราเรียกว่า savory snack นะคะ หรือว่าเป็นของทานเล่นที่มีรสเค็มหรือว่ารสเผ็ดต่างๆนะคะ จินตนาการภาพก็อย่างเช่นข้าวเกรียบกุ้งนะคะ ขนมอบปรุงรสต่างๆ มันฝรั่งทอดนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มแรกนี้นะคะ สัดส่วนคิดเป็นประมาณ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งโลกเลยทีเดียว รองลงมาค่ะ ผลิตภัณฑ์ขนมหวานต่างๆ ที่ทำด้วยน้ำตาลนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า confectionery นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต หมากฝรั่ง ลูกอมนะคะ อันนี้สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามมาด้วยของทานเล่นที่มีรสหวานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังกรอบ คุกกี้นะคะ ธัญพืชอัดแท่งต่างๆนะคะ อันนี้สัดส่วนที่ประมาณ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไอศครีมนะคะ ตลาดทั่วโลกเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ลองมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าอะไรทำให้ตลาดขนมขบเคี้ยวเนี่ยยังคงโตต่อเนื่องทั่วโลกค่ะ อย่างแรกก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ที่มีการใช้เวลาในการอยู่หน้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะ เช่นอาจจะนั่งทำงานแล้วก็ทานไปด้วยความเพลิดเพลินนะคะ หลายท่านก็อาจจะเป็นเหมือนทิปเหมือนกันนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่ได้อิ่มท้องหรือว่าไม่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการเท่ากับการทานอาหารปกตินะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้บริโภคจำนวนมากเลยที่นิยมทานอาหารเหล่านี้เนี่ยเป็นของว่างหรือว่าของขบเคี้ยวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเทรนด์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเป็นกันแบบนี้หลายประเทศทั่วโลกนะคะ รวมถึงเทรนด์ในช่วงหลังที่มีการดูเรื่องของสตรีมมิ่งออนไลน์นะคะ ดู Netflix ดูซีรีส์ต่างๆกันมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้การทานขนมเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนที่รู้ใจเราในยามที่เราผ่อนคลายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เทรนด์นี้ค่ะในเกาหลีเองก็โตมากๆเช่นเดียวกันพอๆกับในประเทศไทยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ซบเซาเนี่ยแต่กลายเป็นว่าสินค้าที่ยังสามารถเติบโตสวนกระแสสินค้าอื่นๆนั่นก็คือสินค้าอาหารนะคะ ซึ่งก็หมายรวมถึงสินค้าอาหารประเภทขนมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันต่อมาที่เป็นปัจจัยการเติบโตนะคะก็คือเรื่องของเทรนด์สุขภาพเอ๊ะแล้วเทรนด์สุขภาพเนี่ยมันทำให้ตลาดของ snack เติบโตได้อย่างไรดูแล้วเหมือนสวนทางกันใช่ไหมคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในช่วงหลังนะคะผู้บริโภคเนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะเทรนด์การรับประทานอาหารเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะลดหวานลดมันลดเค็มลงนะคะมันก็เลยทำให้เกิดเป็น snack รูปแบบใหม่ๆที่ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เมื่อผู้ผลิตอาหารเนี่ยให้ความสำคัญในการทำ snack ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดที่เป็น snack หรือว่าของว่างเพื่อสุขภาพเนี่ยเติบโตมากขึ้นไปด้วยในขณะเดียวกันนะคะไล่เรียงมาค่ะคำว่าขนมหรือของว่างที่ดีต่อสุขภาพเช่นอะไรนะคะเช่น snack ที่ไม่มีกลูเตนนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ที่เราเรียกว่าวีแกนนะคะหรือว่า snack ที่มีไฟเบอร์สูงนะคะหรือว่า snack ที่เป็น low fat หรือว่าไขมันต่ำก็ได้รับความนิยมมากๆเช่นเดียวกันนะคะตลาดที่ชอบทานของว่างที่ดีต่อสุขภาพเช่นประเทศไหนบ้างนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นจีนฮ่องกงชิลีบราซิลอินเดียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะเติบโตมากๆเลยเนาะทีนี้มาเจาะของคนไทยบ้างค่ะตลาดค้าปลีกของ snack ในประเทศไทยเนี่ยถ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะพบว่ามูลค่ารวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทนะคะแบ่งตามประเภทก็คือขนมขบเคี้ยวทั่วไปนะคะอันนี้เยอะสุดเลย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพประมาณ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขนมหวานประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอศครีมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตลาดขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพค่ะก็เติบโตเฉลี่ยปีละประมาณ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเช่นเดียวกันนะคะมูลค่าตลาดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสี่จุดแปด ล้านบาทนะคะดังนั้นใครที่สามารถจะผลิตสินค้าที่เป็น snack เพื่อสุขภาพนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะทีนี้ในกลุ่มสินค้าเพื่อสุขภาพที่เมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วนะคะมีอะไรบ้างที่เติบโตชนิดที่เรียกว่าเติบโตแบบโดดเด่นบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็คือพวก plant based snack นะคะนี่โตประมาณ ห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ snack ที่มีโปรตีนสูงแล้วก็ snack ที่ไม่มีน้ำตาลนะคะสามกลุ่มนี้เนี่ยถือเป็นกลุ่มที่มีการเติบโตแบบโดดเด่นเลยนะคะซึ่งทิพย์คิดว่าก็จะสะท้อนภาพโอกาสของผู้ประกอบการไทยด้วยนะคะว่าในสามกลุ่มนี้เนี่ยใครที่คิดว่าเรามีโน้ตฮาวหรือว่ามีความสามารถในการผลิตสินค้ากลุ่มนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะลองมาดูกันค่ะว่าถ้าในมุมของการส่งออกนะคะวันนี้เนี่ยเราคิดเฉพาะการแข่งขันในประเทศเนี่ยตลาดมันอาจจะยังเล็กจนเกินไปนะคะเรามาดูกันซิว่าถ้าเป็นการส่งออกนะคะตลาดของ snack ไทยเนี่ยตอนนี้มูลค่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะตลาดส่งออกของสินค้าที่เป็นกลุ่มของว่างของขบเคี้ยวขนมต่างๆของไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะคะก็โตประมาณปีละ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะมีอะไรบ้างนะคะของทานเล่นที่เป็นรสหวานๆต่างๆของทานเล่นรสเค็มขนมหวานไอศครีมนะคะแล้วก็ถ้าเป็น snack ไทยที่ส่งออกดีมากๆนะคะก็อย่างเช่นช็อกโกแลตอาหารปรุงแต่งทั้งแบบมีไส้และไม่มีไส้นะคะผลิตภัณฑ์จากแมลงอ่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของการทานโปรตีนจากแมลงเนี่ยได้รับความนิยมมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่ง snack ไทยส่งออกที่น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังรวมไปถึงพวกโปรตีนนะคะหรือว่า texture ต่างๆจากโปรตีนนะคะไม่ว่าจะเป็นผงโปรตีนเนื้อสัตว์จากโปรตีนพวกเนี้ยดีหมดเลยนะคะมาดูประเทศกันบ้างนะถ้าเราเป็นผู้ประกอบการไทยอยากจะส่งออก snack เนี่ยประเทศไหนบ้างน่าสนใจนะคะก็จะมีอันดับหนึ่งก็คือจีนนะคะตามมาด้วยอเมริกาค่ะออสเตรเลียกัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะคะดังนั้นค่ะสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยน่าให้ความสนใจนะคะก็คือเทรนด์ในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า healthy pleasure นะคะก็คือว่าการรับประทานสิ่งที่นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องมีความอร่อยหรือว่าทานแล้วเนี่ยรู้สึกเพลิดเพลินสร้างความชอบให้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะรวมถึงในช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นอีกเทรนด์นึงที่เกิดขึ้นมาก็คือขนมที่มีการผสมเรื่องของโปรตีนเข้าไปนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถจับตลาดได้ตั้งแต่ฐานวัยรุ่นไปยังผู้สูงอายุได้เลยนะคะฐานกว้างมากๆนะคะตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะมาดูที่เกาหลีใต้นะคะก็จะมีอย่างแบรนด์ขนมตัวหนึ่งค่ะมีชื่อว่าโซยาสแน็คนะคะโซยาสแน็คเนี่ย โตมาแล้วก็ได้รับความสนใจมากๆเลยนะคะผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้เต้าหู้นะคะแล้วก็สารสกัดน้ำนัตโตะเนี่ยเอามาทำเป็นขนมนะคะก็ได้รับความนิยมมากอีกหนึ่ง Product นะคะก็คือเป็น Product ของอีกบริษัทหนึ่งนะคะบุกตลาดนี้เหมือนกันเลยนะคะเป็นขนมถั่วลันเตาอบกรอบนะคะเป็น Snack Pea Crisps นะคะอันนี้ก็เติบโตในกลุ่มของคนรักสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าท่านบอกว่าท่านมีความชำนาญในการทำการตลาดไปยังกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นวัยรุ่นหรือเป็นคนรุ่นใหม่นะคะเมื่อกี้ตอนต้นเนี่ยเราคุยกันไปละว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยบางทีดูซีรีส์หนังทำงานหน้าจอก็อยากจะหาอะไรทานเพลินๆนะคะล่าสุดมีบริษัทหนึ่งที่เกาหลีนะคะก็ได้ทำความร่วมมือกับ Netflix นะคะเมื่อมิถุนายนปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทำสินค้าหนึ่งออกมาค่ะเป็นป๊อปคอร์นรสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะเรียกว่า Netflix Truffle Popcorn นะคะซึ่งก็ขายได้ สามแสน ซองในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนที่เริ่มวางออกจำหน่ายครั้งแรกเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เผื่อผู้ประกอบการในไทยสนใจนะคะลองมาประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะโดยภาพรวมค่ะที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ประกอบการไทยท่านใดที่สนใจลุยธุรกิจนี้นะคะตลาดที่น่าสนใจมากนะคะไม่ว่าจะเป็น snack เพื่อสุขภาพนะคะหรืออะไรก็ตามที่เป็นอาหารที่แคลอรี่ต่ำแต่ยังคงรสชาติอร่อยอยู่นะคะเทรนด์ของ Healthy Pleasure เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะซึ่งเวทีนี้เนี่ยไม่ได้เล่นกันเฉพาะในประเทศไทยค่ะแต่ว่าสามารถจะเติบโตได้บนเวทีโลกเลย และประเทศไทยเราเองก็มีความโดดเด่นและมีวัตถุดิบต่างๆที่น่าสนใจมากๆในเชิงของการผลิต snack คุณภาพระดับโลกอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถจะนำเอาความอุดมสมบูรณ์ของวัตถุดิบนะคะมาผสมผสานกับภูมิปัญญาต่างๆในการแปรรูปอาหารแล้วก็บวกการตลาดที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยยอมรับในเรื่องของ quality ก็จะทำให้เรามีโอกาสเติบโตได้อย่างแน่นอนนะคะท้ายที่สุดนี้นะคะเรื่องของบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะการศึกษาเรื่องของกฎระเบียบต่างๆของแต่ละประเทศนะคะฉลากสินค้าการรับรองคุณภาพต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะคะแต่เชื่อว่าไม่เกินความสามารถของผู้ประกอบการไทยอย่างแน่นอนนะคะ นอกจากนี้ทิ้งท้ายเอาไว้ให้สุดท้ายแล้วนะคะตลาดของขนมไทยนะคะวันนี้เนี่ยก็ยังมีช่องว่างในการเติบโตได้อีกเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขนมไทยเราเองเนี่ยต้องบอกว่าเรามีขนมไทยอร่อยๆเยอะมากๆนะคะแต่ว่ามูลค่าการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับอาหารประเภทอื่นๆของไทยเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะคะอย่างเช่นไปเทียบกับพวกเครื่องแกงเนี่ยเรายังมีมูลค่าส่งออกที่น้อยกว่ามากๆเลยนะคะอันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะว่าล่าสุดนะคะมาดูโพลจากสวนดุสิตโพลกันบ้างนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยขนมไทยเองก็ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นผู้ค้านะคะที่ได้รับความนิยมในอันดับที่สามนะคะโดยที่มีผลิตภัณฑ์เด่นๆที่ชาวต่างชาติชื่นชอบมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวแตนนะคะหรือว่าทองม้วนนะคะก็เติบโตดีมากๆเลยนะคะดังนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆขนมหวานไทยเนี่ยมีตลาดส่งออกที่รองรับอยู่แล้วนะคะตั้งแต่อินโดนีเซียจีนฟิลิปปินส์เกาหลีใต้มาเลเซียนะคะถ้าเกิดว่ามีการผลักดันให้สินค้าเหล่านี้เนี่ยมีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์มากยิ่งขึ้นนะคะก็น่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะและนี่ก็คือ Marketing Lunch ใน อี พี นี้นะคะก็หวังว่าอาจจะช่วยจุดประกายให้หลายๆท่านที่มีโน้ตฮาวในธุรกิจอาหารอยู่แล้วนะคะสามารถจะต่อยอดแล้วก็ขยับขยายนะคะเรื่องราวความสำเร็จของเราแล้วก็นำเอาผลิตภัณฑ์ดีๆจากประเทศเราเนี่ยไปสู่ระดับนานาชาติได้นะคะข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่มาพูดในวันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจากสำนักงานนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์การค้าด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะคะก็สามารถจะเข้าไปหาเพิ่มเติมจากในเว็บไซต์ได้เลยค่ะและที่สำคัญมากๆนะคะปีนี้ค่ะวันเสาร์ที่สิบสี่กันยายนค่ะเรามีนัดกันค่ะที่งาน conference สุดยิ่งใหญ่นะคะที่มีชื่อว่า Digital เอส เอ็ม อี Conference Thailand ค่ะจะเป็นงานสัมมนาที่รวบรวมเอาองค์ความรู้ในการทำธุรกิจที่สำคัญนะคะใครที่เป็นนักการตลาดเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักวางกลยุทธ์ในองค์กรนะคะที่คิดว่างานนี้ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนเพราะว่าเราจะมาเจอกันในธีมที่มีชื่อว่า Year of Strategy นะคะ speaker มากมายค่ะระดับประเทศจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะมีตั้งแต่ ห้องเวิร์กช็อปนะคะ มีตั้งแต่ห้องที่เป็น main stage นะคะ ก็เรียกว่าอัดแน่นความรู้ แล้วก็สามารถจะดูย้อนหลังได้อีก หก เดือนด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ มาเจอกันที่งานนะคะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์นะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มตรงค่ะ แล้วพบกันที่ ดี เอส เอ็ม อี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และยังไงนะคะ ก็ฝากติดตาม Marketing Lunch ใน อี พี ต่อๆไปนะคะ เราจะยังคงมีเรื่องราวเรื่องของการตลาด เทรนด์ในการทำธุรกิจนะคะ รวมถึงจิตวิทยาการตลาดสนุกๆ เอามาฝากกันเรื่อยๆที่นี่นะคะ หรือท่านผู้ชมต้องการฟังเรื่องไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์กันเอามาไว้ได้เลยค่ะ